และวันนี้ค่ะอยู่ร่วมรายการกับเราก็คือหนึ่งในผู้ที่สนับสนุนให้มีการถอดถอนนะคะ ถึงขนาดที่มีการเขียนหนังสือค่ะว่ากัญชาคือยารักษามะเร็ง เราอยู่กับนายแพทย์สมยศกิติมั่นคง สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะเรียนถามคุณหมอก่อนเลยนะคะว่าขั้นตอนการดำเนินการต่างๆของคุณหมอ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนที่สนับสนุนให้มีการถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติด
คือล่าสุดนี่เรามีการประชุมกันนะครับ ตอนนั้นทางสภาเกษตรกรแห่งชาติเนี่ย ได้เป็นเจ้าภาพนะครับในการระดมความเห็นแล้วก็ระดมข้อมูลทางวิชาการ
ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาที่ผ่านมาที่ โรงสภาแถวๆเขาเรียกว่า ในมหาลัยเกษตรเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าในวันนั้นนี่นะครับ ทางสภาเกษตรกรเนี่ยเชิญตัวแทนหลายฝ่าย มีทั้งตัวผมเอง มีคุณหมอสมนึก
อืม
แล้วก็มีตัวแทน พูดง่ายๆจากทั้งอย.เอง จากทั้งปวสเอง จากทั้งตำรวจเองเนี่ยไปให้ข้อมูลกัน
ครับ
ไปรับฟังข้อมูลด้วยว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
อืม
อืม
และที่สำคัญที่สุดคือก็มีข้อมูลจากตัวคนที่ใช้อยู่ตอนนี้ คือตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยมะเร็ง ผู้ป่วยโรคลมชักที่ไม่สามารถ ใช้ยาแผนปัจจุบันควบคุมอาการหรือรักษาได้นะฮะตอนนี้มีการแอบใช้แบบลับ
อืม
อืม
ๆแล้ววันนั้นเนี่ยมาโชว์ตัวกันเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเล่าให้ฟังด้วยว่า สารสกัดจากกัญชานี่มันช่วยชีวิตพวกเขาได้อย่างไรบ้าง
ได้ผลจริง
ได้ผลจริงฮะ
เพราะฉะนั้นก็มีการพูดคุยกันแล้วจะเรียกร้องยังไงต่อไปครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่อย.แถลงแล้วนะฮะว่ายังไม่ขึ้นนะฮะ ก็ยังอยู่เป็นบัญชียาเสพติดอยู่
ครับ ก็ตัวทางสภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับ ท่านประภัสปัญญาชาติวรักษ์เนี่ย วันนั้นท่านก็สรุปนะครับว่า ทางท่านจะเป็นเจ้าภาพในการรวบรวมข้อเสนอในวันนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็เสนอเพื่อให้รัฐบาลพิจารณา จริงๆตอนนี้ความเห็นค่อนข้างตรงกันนะครับว่าเราต้องการถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดเพื่อมาใช้ในทางการแพทย์
อืม
อืม
โดยมีระบบควบคุมไม่ได้ปล่อยให้เป็นกัญชาเสรี
อืม
อืม
นะครับ
ก็คือไม่ได้ปล่อยให้ซื้อขายเสพกันได้ตามท้องถนนเสรีแต่จะเอามาเป็นยารักษาโรค
ครับ ครับ แล้วก็ต้องมีใบสั่งแพทย์ มีใบสั่งยาเป็นตัวควบคุมด้วย
อืม
นะครับ
แต่ก็อยู่ในขั้นตอนของการเสนออยู่
ครับผมครับ
ใช่ไหมฮะ ทีนี้เอาให้ชัดนิดนึง คุณหมอทำงานเรื่องนี้มานานนะฮะ เขียนหนังสือด้วยว่ารักษามะเร็ง มีข้อมูลงานวิจัยยืนยันชัดเจนเหรอครับ ว่ากัญชาเอามารักษามะเร็งได้เนี่ยฮะ
ข้อมูลในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ มีการวิจัยครั้งแรกนะฮะ เมื่อ สี่สิบกว่า สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
พบว่ากัญชา ฆ่าเซลล์มะเร็งได้จริง
อืม
อืม
แต่ข้อมูลนี้ถูกปิดบังไว้
ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อเมื่อปีที่แล้ว เพิ่งมีการยอมรับอยู่ในเว็บไซต์ของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ว่ากัญชามีฤทธิ์
อืม
ฆ่าเซลล์มะเร็งได้
อืม
เขานำมาใช้ทางการแพทย์แล้วเหรอครับ ในอย่างในอเมริกาเองหรือในต่างประเทศเนี่ยฮะ
ตอนนี้เนี่ยในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะครับ มีการใช้กัญชา รักษาโรคแล้วครับ
ค่ะ
ในสหรัฐอเมริกานี่เกินครึ่งประเทศแล้ว
อืม
แล้วก็ในหลาย ๆ ประเทศอย่างเช่นตัวอังกฤษเองก็เริ่มแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็มีตัวเนเธอร์แลนด์ มีสเปน
อืม
มีอุรุกวัยล่าสุดนี่มีออสเตรเลียใกล้
อืม
ๆ บ้านเรา จริง ๆ มีเยอะมากนะฮะ หลาย ๆ ประเทศที่ใช้แล้ว
อืม
แล้วก็มีการวิจัยในคน
ค่ะ
แล้วด้วยครับ
อืมของไทยมีไหมคะงานวิจัย
ก็จะมีอยู่งานวิจัยอยู่งานหนึ่ง เมื่อประมาณสิบ
ค่ะ
ปีที่แล้วนี่นะฮะ ที่อาจารย์ อยู่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนี่ครับ
ครับ
อืม
ท่านเอาสารสกัดกัญชาเนี่ยมาทดสอบกับเซลล์มะเร็ง
อืม
มะเร็งมะเร็งเขาเรียกว่ามะเร็งท่อน้ำดี
ครับ
ที่ที่ตัวตัวมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยภาคอีสานคนคนภาคอีสานของเราเป็นกันเยอะ
อืม
พบว่ามันสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้
อืมแต่ตั้ง
อืม
สิบ ปีเรามีงานวิจัยใหม่ ๆ เกิดขึ้นไหมคะ?
นึกผมก็ยังแปลกใจนะว่างานวิจัยตัวนั้นเนี่ยเขาอนุมัติให้ทำได้ยังไงเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีมีความพยายามจะขอทำวิจัยมาตลอดนะครับ
อืม อืม
โดยใช้ตัวกัญชาที่ที่ทางตำรวจที่ไปจับกันมาเนี่ยฮะตบสไป
ครับ
อืม
จับมาเนี่ย
ค่ะ
ขอใช้กัญชาของกลางเนี่ยมาทดสอบมาวิจัยเพื่อช่วยชีวิตคนไข้โรคมะเร็ง
อืม
ไม่เคยได้รับการอนุมัติเลย
อืม อืม
อืม ก็เลยทำวิจัยไม่ได้
ทำอะไรวิจัยไม่ได้เลยฮะมีงานวิจัยของไทยแค่ชิ้นเดียวแค่นั้นเอง
ครับ แต่ในต่างประเทศมีอยู่หลายงานวิจัยเหมือนกัน
โอ้ ตอนนี้มีเป็นผมคิดเข้าใจว่าน่าจะมีเป็นหมื่นชิ้นแล้วฮะตอนนี้
ครับแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมถ้าดูตอนนี้จะรู้สึกสับสนหรือเปล่า
อืม
เราได้รับข้อมูลมาตลอดตั้งแต่เด็กๆว่ากัญชาคือสารเสพติด เสพเข้าไปทำร้ายร่างกาย โทษของกัญชาก็มี ทำไมอยู่ดีๆมันกลายมาเป็นยาได้ฮะ พูดถึงโทษกันหน่อยไหมครับ
จริงๆต้องเข้าใจก่อนนะว่างานวิจัยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเรามองแต่โทษ
ครับ
ค่ะ
แต่ช่วงหลังเนี่ยพอไปลงไปพอไปรีวิวใหม่ไปทบทวนใหม่ปรากฏว่าตอนนี้กลับไปกลับมาไปกลายเป็นคนละเรื่องเลยมีนักวิจัยจากประเทศสเปนนะฮะเข้าไปพิสูจน์ดูว่ากัญชานี่มีฤทธิ์ยังไงบ้างปรากฏว่ามันทำลายเซลล์มะเร็ง
อืม ค่ะ
โดยที่ว่ามันไม่มีผลต่อข้างเคียงต่อเซลล์ปกติเลย
ครับ
อืม
พูดง่ายเซลล์ปกติไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นว่าเอ๊ะตอนนี้คนใช้กัญชากลับมีอายุยืนกว่าคนปกตินะฮะตอนนี้
ค่ะ
อ้าว
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่พูดถึงโทษหน่อยสิฮะคุณหมอ
ข้อเสียไม่มีเลยเหรอคะ?
ถ้าคือถ้าฟังอย่างนี้เดี๋ยวจะอยากเสพ มันจะ มันจะไปกันใหญ่พูดถึงข้อเสียเพราะเรารู้นี่ว่ามันเป็นสารเสพติดใช่ไหมฮะ
อืม
เสพเข้าไปมากๆมันกล่อมประสาท มันทำลายประสาท มันยังไงหรือเปล่า
เอ่อถ้าพูดถึงกล่อมประสาทนี่นะครับ
ค่ะ
งานวิจัยมีงานวิจัยหนึ่งฮะเขาบอกว่าคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอหรือมีอุบัติเหตุต่อสมองเนี่ยนะครับไอตัวสารสกัดกัญชาเนี่ยไปช่วยป้องกันเซลล์สมองไม่ให้มีอันตรายครับมันกลับกลายตอนนี้คือตอนนี้มันกลับกลายเป็นคนละเรื่องจากที่เราเคยเรียนมาเลย
อืม คนละเรื่องกับอดีตเลย
เมื่อก่อนผมเรียนมาผมก็เรียนมาแบบเหมือนกันฮะว่ากัญชาเป็นยาเสพติดใช้แล้วมีปัญหาปรากฏว่าตอนนี้งานวิจัยมันตรงกันข้ามครับ
อืม
คุณหมอ คุณหมอกำลังจะพูดว่ามันไม่มีโทษเลยเหรอครับ มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
มันมีอยู่สามเรื่อง
อ่า
แต่สามเรื่องนี้ทำไปทำมาสามารถพลิกจากโทษเป็นประโยชน์ได้
ขอโทษก่อนครับ
อืม
อ่าขอโทษข้อที่หนึ่งนะฮะทำให้น้ำตาลในเลือดต่
อืม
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 ำเพราะฉะนั้นคนที่ใช้เสพกัญชานี่นะครับจะมีการเขาเรียกว่าอยากของหวาน
ครับ
ค่ะ
ชอบกินทองหยงทองหยอดเขาจะคุยกันในกลุ่มนี้เขาเข้าใจนะฮะ
ครับ
อันที่สองน้ำตาพอน้ำตาลในเลือดต่ำแล้วมันจะมีตัวนึงเขาเรียกว่าความดันต่
อืม
ครับ
อืม
ำนะครับอันที่สามอันนี้เราพูดอย่างนี้พูดง่ายๆเลยครับว่าเราพอเห็นคนที่ใช้เสพกัญชาปั๊บเราจะรู้เลยว่าเขาจะนอนมาก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นสามอย่างเนี่ยถ้าสองอย่างแรกเรามาใช้รักษาโรคเบาหวานได้โรคความดันโลหิตสูงได้
อืม อืม
นะครับส่วนอันที่สามคนไหนเครียดนอนไม่หลับเรามาใช้ตัวนี้เพราะฉะนั้นโทษมันมีแต่เราสามารถแปลโทษไปใช้เป็นประโยชน์
ครับ
ทางการแพทย์ได้
ได้
แต่ว่าถ้าเสพมากจนเกินไปโดยไม่มีการควบคุม ผมเคยได้ยินว่ามันจะหลอน มันจะทำให้เสียสติ
เมื่อวานผมผมเพิ่งเจอคนท่านหนึ่งฮะที่ใช้ตัวกัญชาเยอะๆนี่นะครับ
อืม
มีอาการอย่างว่าฮะ
ครับ
คือมีอาการหลอนได้
อืม
แต่ในกรณีที่ใช้มากๆในปริมาณสูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่าเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาเราถึงต้องมีใบสั่งยามีใบมีแพทย์คอยช่วยควบคุมดูแลไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เราต้องการควบคุมอยู่
ค่ะ งั้นแสดงว่าถ้าใช้ในปริมาณไม่เยอะจะไม่ส่งผลต่อประสาท
ใช่ครับจะเป็นการป้องกันซะด้วยซ้ำไปแล้วก็รักษาโรคอัลไซเมอร์ด้วยความจำเสื่อมได้ด้วย
อืม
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 กลายเป็นงั้นไปเลยฮะ
เพราะฉะนั้นแต่ถ้าใช้มากมันก็ไม่ดีแน่นอนละอันนี้ชัดเจนเป็นโทษอย่างหนึ่งที่เราเห็นชัด
อืม
ดังนั้นกระบวนการที่คุณหมอเรียกร้อง
ครับ
ไม่ใช่ให้เป็นการค้าโดยเสรี แต่ให้เป็นรูปแบบไหนฮะ
ตอนนี้มีในต่างประเทศฮะทำในสองรูปแบบ
อืม
หนึ่งให้มีการปลูกโดยคนป่วยได้ที่บ้านสมมติเราจำกัดจำนวนว่าหกต้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม
สมมติคนไข้เป็นโรคมะเร็งมาหาคุณหมอแล้วก็ได้รับได้รับใบอนุญาตไปว่าโอเคให้ปลูกกัญชาเพื่อรักษาตัวเองได้นะอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งเป็นเรื่องของการค้าแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
อย่างตอนการค้านี่ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีสองช่องทางนี้ควบคู่กันไปคือใครทำอยากอยากทำการค้าเพื่อปลูกเป็นยา
อืม
เพื่อไปเข้าบริษัทยาไปสกัดเป็นยาเอามาขายจำหน่ายนั่นก็เป็นช่องทางหนึ่งเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ครับ
อืม
ตอนนี้ในต่างประเทศจะมีสองช่องทางฮะ
ค่ะ อย่างตัวเลข หก ต้นที่ผู้ป่วยจะปลูกเนี่ยค่ะ ตัวเลขนี้อ้างอิงมาจากต่างประเทศหรือว่าได้มายังไงอะคะ
ตัวนี้อ้างอิงมาจากตัวประสบการณ์ที่เขาใช้แล้วก็เป็นข้อมูลว่าหกต้นเนี่ยทำสารสกัดมาแล้วปั๊บเนี่ยหกต้นนี้จะเพียงพอต่อการรักษามะเร็งให้
อืม
ครับ
คนไข้หายได้ประมาณนี้พอดีเป๊ะเลยฮะประมาณนี้
อืม
อืม
ครับ
คุณหมอครับจนถึงขณะนี้เนี่ยมันมีสองกระแสแล้ว อย.แถลงแล้วยังไงก็ตามจนถึงขณะนี้ยังเป็นยาเสพติดอยู่บางกระแสก็เรียกร้อง เพราะฉะนั้นมีความคาดหวังตรงนี้เนี่ยที่จะพลิกจากยาเสพติดมาเป็นสมุนไพรแบบนี้เนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนฮะความหวังของคุณหมอตอนนี้
ตอนนี้ในต่างประเทศนี่นะครับต้องเข้าใจก่อนนะว่ากฎหมายของไทยตอนนี้ต่างกับจากแตกต่างจากต่างประเทศในต่างประเทศเนี่ยเขามีกฎหมายยาแล้วก็เขาเปิดโอกาสให้ใช้สมุนไพร
อืม
โดยใช้ใบสั่งยาได้แต่ในประเทศไทยเนี่ยกฎหมายยาของเรามียาแผนโบราณกับแผน
ครับ
อืม
ปัจจุบัน
อืม
แต่สมุนไพรของเราไม่ต้องใช้ใบสั่งยา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะทำให้ให้กัญชาเป็นสมุนไพรทางการแพทย์เนี่ยเราต้องมีระบบควบคุมตัวนี้ขึ้นมา
อืม อืม
เพิ่มตัวตัวอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมคิดว่ามันต้องผ่านกระบวนการการทบทวน
อืม
ข้อมูลนะครับแล้วก็เอาข้อมูลในส่วนนี้มาพิจารณากันแล้วต้องมาออกแบบระบบกันว่าเราจะดูแลกันยังไง
อืม ค่ะ
อืม
ให้ได้ประโยชน์ทั้งตัวทั้งชาวบ้านเองคนป่วยแล้วก็ทั้งเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็ทางรัฐบาลจะได้ไม่มีปัญหาด้วยครับ
อืม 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 ค่ะจันคาดหวังว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ครับ
จะเสร็จสิ้นสักประมาณเมื่อไหร่อย่างเร็วที่สุด
อืม
โอ้โหผมตอนนี้ผมพูดตรงนะฮะผมว่าต้องรอดูตอบยากเลยฮะแต่ตอนนี้เนี่ยแต่ตอนนี้ต้องเข้าใจก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่ากฎหมายจะจะยังไม่เปิด
ครับ
อืม
คนไข้ทั่วประเทศตอนนี้ต้องยอมรับความจริงนะฮะ
อืม
แอบใช้กัญชารักษามะเร็งทั่วประเทศ
ผิดกฎหมายนะฮะ
แอบใช้
ผิดกฎหมายนะแบบนี้
ผิดกฎหมายครับแล้วแอบ
อืม
อืม
ใช้กันมาก่อนที่ สิบเป็นมาสิบปีแล้วด้วย
อืม
อืม
เขาได้ผมก็ไม่ทราบเพิ่งมาทราบพอผมจริงๆผมเพิ่งทราบว่ากัญชาใช้รักษามะเร็งได้เมื่อประมาณห้าปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
อืม
มีคนติดต่อเข้ามาผมมาตลอดเลยแล้วผมรู้ว่ามีบางกลุ่มเนี่ยใช้มาเป็นสิบปีแล้วด้วยเขาใช้กันในกลุ่มแคบๆบอกต่อกันแสดง
อืม อืม อืม
แต่เวลา
ว่าการแสดงว่าแสดงว่าตอนนี้ปัญหาตอนนี้ผมคิดว่ารัฐบาลอาจจะต้องเข้ามาดูนิดนึง
อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความจำเป็น
อืม
แล้วต้องการต้องการใช้เนี่ยเขาแอบใช้เขาตอนนี้ เขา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 กลัวตายมากกว่าติดคุกนะตอนนี้
มีมีตัวเลขไหมคะว่าคนที่แอบใช้เนี่ยจำนวนอยู่สักประมาณหลักเท่าไหร่
ผมว่าน่าจะหลายหลายพันคนนะ
โอ้โห คุณหมออาจจะต้องให้การกับตำรวจนะฮะ เพราะว่าลักษณะแบบนี้ผิดกฎหมาย
คือเราได้เขารับข้อมูลมาแต่เรายังไม่เคยเจอคนไข้
อืม
โดยจริงแล้วเราเองเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้เขาปลูก
อืม
ด้วยนะครับเพราะว่าเราเรารู้อยู่ว่ามันผิดกฎหมายเราพยายามให้ข้อมูลเขา
อืม
ครับ
อืม
แต่คนที่เขาพยายามจะดิ้นรนเนี่ยเขาหาทุกวิถีทางนะ
ค่ะ
ถึงผมบอกยังไงเขาก็ไม่ฟังผมนะ
อืม อืมเพราะฉะนั้นผมสรุปตรงนี้ได้ว่าเบื้องต้นกัญชายังเป็นพืชที่เป็นยาเสพติดอยู่
อืม
แต่ยังเป็นข้อเรียกร้องที่จะพลิกจากยาเสพติดให้มาเป็นพืชสมุนไพรหรือมาเป็นยารักษาโรคยังอยู่ในกระบวนการเรียกร้องทางกฎหมายต่อไปนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ยังมีความหวังนะคุณหมอ
ครับผม
เอาละสรุปตรงนี้เท่านี้ก่อน ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ